ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ลุงน้อยได้พา เอฟ ซี มาจากเชียงใหม่ทั้งสองท่านนะครับมาหัดตกปลากดเหลือง นี่นี่วิธีอ่อยนะครับเดี๋ยวเราจะดูวิธีพัน อันนี้ถาม เอฟ ซี ถามมาทุกคนว่าเออพันเหยื่อยังไงอะไรไงใช้เบ็ดเบอร์สิบสองได้สิบสามได้สิบสี่ได้นะครับสามเบอร์ นะครับแล้วแต่จะวันยังไงดูนะครับดูวิธีพันนะครับนี่ครับ พันเหยื่อนะครับนี่นี่นี่พันอย่างนี้นะครับนี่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  ครับนี่ตอนนี้เราใช้กระป๋องก่อนนะครับ เพราะว่าคัน มือใหม่เดี๋ยวตกน้ำหาย ต้องใช้ใช้กระป๋องนะครับ แบบนี้ นี่มาจากเชียงใหม่เลย บินตรงมาหาลุงน้อยเลยลุงน้อยก็พามานะครับ เหยื่อก็ของลุงน้อยแล้วนะ ไหนวะนั่นนั่นนั่นกระป๋อง นี่นี่ใช้เหยื่อนี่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 เหยื่อลุงน้อยนะครับและท่านผู้ชมเดี๋ยวดูปลาเดี๋ยวดูปลา เดี๋ยวดูปลาปลาไปไหนไม่รู้ ยังไม่มากินเลย เดี๋ยวให้ดูตัวใหญ่ๆนะครับ วันนี้ลุงน้อยก็ ไปปัก ปลาเบ็ดปลาคังมาร้อยกว่าตัว เดี๋ยวตอนเช้าลุ้นกัน ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ตอนนี้เรามาลุ้นปลากดเหลืองก่อน นะครับนี่วิธีทำปลากดเหลืองนะครับก็อย่าลืม ใช้อ่อยด้วยนะครับโครงไก่สองโครงก็ได้สามโครงก็ได้ กับเลือดหมูนะครับใส่ถัง ลุงน้อยก็ไม่กล้าที่จะถ่ายในถังได้นะครับ ก็ห้ามนะครับเราคงลุงน้อยก็ไม่ได้ถ่ายนะครับดูดูปลา เกือบจะตอดแล้ว วันนี้เป็นผู้ภาคครับไม่ตก ไอ้ที่ฟันขึ้นลึบๆๆนั่นไม่ใช่อะไรนะครับไม่ใช่สูบบุหรี่นะครับ เป็นยากันยุงยุงชุมมาก ตอนนี้ใช้เวลาเกือบสองนาทียังไม่กินเดี๋ยวเรารอดูอีกหน่อยนะครับ พอเปิดไฟมันแจ่มไปเดี๋ยวมันกระดะ ครับขึ้นมาแล้วครับแต้มแรกท่านผู้ชมนี่แต่ว่าไม่โต ใส่มาราธอน ใส่มาราธอนนะครับ นี่มาราธอน ใส่นี่ใส่นี่กำลังพัดชูชี เขาเรียกนะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่มาและแต้มแรกของเรา เดี๋ยวดูตัวยักษ์ยักษ์ อ่าเดี๋ยวดูตัวยักษ์ยักษ์นะครับ นี่ครับวิธีพันเหยื่อนะครับ พัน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  นี่สอนไว ขันไม่มีแล้วครับ ขันตกน้ำไปหมดแล้ว ขอให้ใช้เป็นเอ็นนะอย่าอย่าไปใช้อย่างอื่น สาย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 ตัวยาวนี่ ประมาณให้ใช้แปดสิบจะได้ไม่เจ็บตีนไม่เจ็บมือ แล้วก็สายรองไปก็สายสั้นก็น่าจะเป็น หกสิบนะครับแล้วเรารอดูตัวต่อไปนะครับ ทีนี้ครับมาแล้วตัวที่สองเห็นไหมนี่นี่นี่ใส่โอ้โห ใส่มาราธอนกว่าจะมาได้นะครับผู้ชม เห็นไหมครับนี่นี่นี่เป็นไงนะเนี่ยลุงน้อยนะเนี่ยโอ้โหตัวตัวเล็กจังวะ หรือไปเอาไปเอาพ่อแม่มาปะ
ที่ใหญ่รุ่นไหนมันไม่ออกมันต้องเข้าไปใกล้ที่
ต้องเข้าไปใกล้อีกอะ
มันห่างไป
เออที่เมื่อกี้มันมาแต่เมื่อกี้มัน มันขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะ
มันห่างไป
อ้าว โอเค
มันห่างขึ้น
โอเค
ต้องไปมัด
ดูดู
กิ่งนั่นนะพอดี
ดูนะ มัดไปกิ่งโน้นนะเนาะที่มันมาน้ำมันไม่ค่อยไหลครับเดี๋ยวเราดูตัวต่อไปนะครับ ใหญ่มาก ประมาณเกือบสองโล แน่น้องต้อมมาแล้วแต่ สองโล เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ ติดต่อครับท่านผู้ชมเฮ้ย เลิกแล้วแท้ๆ มาถึงกินเลย ดูลุ้นกันว่าจะออกจากต่อไหม ลุ้นกันนะครับ ติดต่อ ติดต่อเข้าแล้ว ถ้าเป็นปลากดคังลุงน้อยดำไปแล้วเนี่ย ปล่อยสุดๆให้มันวิ่งหนี
โอ้โหมันใหญ่ ไปไปเลย มันก็อยากจะออกหน้าไป มันหล่นเข้าไปไม่ค่อย ตัว ค่อยเหมือน
ครับก็ ลุ้นกันไปติดต่อไปแล้ว ขาดไปแล้ว ถวายแหวน
หยุดก่อนลุงน้อย
หยุดก่อนเนาะ เอาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ใสเกือบครึ่งโลนี่ดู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 เกือบครึ่งโลนะครับท่านผู้ชมฮ่ายน้องต้อม เฮ้ยแพ้เด็ดๆว่ะ ก็ดูเหอะ นี่ลุงน้อยมาดูเนี่ยนี่นี่นี่เหยื่อลุงน้อยนะเนี่ยนี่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 สายครึ่งโลเลยครับท่านผู้ชมนี่วายมาแล้วแต้มที่สาม เป็นไง นะครับกันเอามือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ เอาไปทำได้เลยอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีคันตกหรือคันเบ็ดไม่มีอะไรก็ใช้กระป๋องอะไร พันพันพัน เหวี่ยงไปมันก็กินนะครับถ้าปลาชุมๆเนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ดูตัวต่อไปครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาตกกันที่ พี่โลกนะครับนี่ตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมน้องต้อมเป็นไงนี่น้องต้อมเป็นไงตัวใหญ่มากเลย นี่ได้นี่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  เยอะมากเลยนี่ลุงน้อยเทพปลากดคังนะไม่ใช่ปลากดคังหรือปลากดเหลืองนะเนี่ย น้องต้อมเห็นไหม เป็นไงเองตกปลาปลาช่อนลุงน้อยมารอบปลากดหมดเลย ไม่ต้องมาแล้วพี่โลกหมดตัวแล้วลุงน้อยเอาไปหมดแล้วนี่เห็นไหม นี่ เมื่อคืนนี้คืนนี้นะเนี่ย
ลุงลุงลุงน้อยใช้เหยื่ออะไรครับ
นี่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  นี่นี่นี่
อ๋อ
อ๋อนี่ กินดีมากเลยครับท่านผู้ชมวันวันนี้ก็ คืนนี้ หมดเหยื่อไป สองกระป๋อง ได้เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมน้องต้อมจะมาก็มานะไม่มาหมดแล้วนี่นี่นี่ไอ้นี่โลแปดนะนี่ นี่ดูสีกันเลยเป็นไงนี่นี่ นี่ ไอ้ตัวเล็กๆไม่ต้องไปคิดต้อม <laughs> ยังไงก็ต้องตัวใหญ่นะต้อมนะ นี่ยังมันในนี้ยังมีอีก อ้าวโอเค วันนี้ก็ได้เท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงน้อยนะครับจะได้ดูปลาตัวใหญ่ๆอย่างนี้ ต่อไป ครับสวัสดีครับ